เอาสวัสดีครับ <laughs> ไม่มีรถส่งกับเขาครับพี่น้อง มีรถมาส่งกับเขาแล้ว ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอบคุณครับ
เป็นนายนั่นน่ะกูถ่ายทั้งหมด
เออทั้งเจยังทั้งเจ
ของฝากหลายอย่างเลย
ครับ ทางนู้นเร็วแล้วครับ
ทั้งนู้นแล้วทั้งนี้ให้ได้แล้วครับขุดเพิ่มตรงนี้อีกครับ
ขุดตรงมุมนี่ ขุดคว้างไหม นี่มุมของแกตรงนี้อีกอยู่นะ ครับ
ขอบคุณคุณตาครับผม โอ้ได้เอ็มลอยนะครับผม สปอนเซอร์ โคกไหมเหรอ กับ ขนม โอ้
ช่างเอก นอนบ่ได้ย่างไปย่างมาจนดินเป็นหลุมแล้ว <laughs> สิกินเอ็มร้อยหลาย
เออนะครับผมขอบคุณคุณตานะครับผมมาส่งเขาส่งหนามเห่านะครับ เบิ่งนะครับผมแคมแคม บรรยากาศของการนอนเบิ่งโอ้ยหรูกว่ารีสอร์ทผมบอกเลยหรูกว่ารีสอร์ทเอ้าละเอียดมากตัวนั้นเห็นบ่ แม่นเพิ่นบ่ หันจอดก็แสดงว่าแม่น เอาถ่ายเบิ่งเด้อครับแม่นเจ้าของแปลงบ่ตะกี้ไว้ก็ดอกบ่น่าจะแม่นดอก <laughs> โอ้บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ กินก่อนเด้อสังเจเจ้า ผมคันได้เอาดอก
กินหลายแนวหลายครับว่า
แต่ตอกกาแฟไปเมื่อกี้นี่แหม
ทั้งกาแฟทั้งกล้วยทั้งขนม
นี่นี่อันนี้อันอันนี้อร่อย ทางโคราชเขามักเฮ็ดไอ้ต้มเค็ม ต้มปลาแดกไอ้
โอ้โหต้มหม้อปลาร้าอิหยังละมั้ง
เออต้มปลาแดกนี่แซ่บ โอ้ยตั้งสิอวดสังเกตแล้วนี่เฮาเฮ็ดแต่ไข่ดาว <laughs> อย่าว่าอ่านกินเถอะเนาะยามมื้อเช้ามาหุงข้าวถ่าเนาะ <laughs> จักเขาสิมาส่งบ่มาส่ง <laughs>
ทำงานอยู่ดิว่าบันรุ่นเลขนี่ดิ ถือบ่เนาะ
เดี๋ยวนะ
มาส่งซีน
เดี๋ยวไปไอ้แคมป์นาเฮาสิเอาภาพยนตร์นะครับ ไปกลางนะครับวันนี้ภาพยนตร์ ภาพยนตร์ควาย
กินข้าวเหนียวทั้งปลาทั้งปู ข้าวกินหมด
บรรยากาศดีเหลือ เหลืองานเติมอีกหน่อยหนึ่งครับผมเหลืองานเติมอีกหน่อยหนึ่ง เป็นงานเพิ่มเติมขุดตรงนั้นบ่หน่อยดอกว่าผมว่ากันน่าจะพาประมาณบ่ายสามบุหลังสิแล้วขุดร่วมแต่ง น่าจะราวๆสักหกเจ็ดชั่วโมง ตัวทั้งหน้าเสร็จหมดแล้วครับเดี๋ยวสิรีวิวมุมสูงให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม ขอบคุณป้าละเอียดหลายๆนะครับผม ส่งกับข้าวยามมื้อเช้านะครับทีมงานก็หุงข้าวถ่านะครับจักสิมาส่งบ่มาส่งก็บ่ฮู้แต่ว่าหุงข้าวถ่าแล้วนะครับ <laughs>